เรียนรองเจ้ากรมอู่ทหารเรือ ด้วยในวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี เป็นวันกองทัพไทย และวันวีรชนกองทัพเรือ กรมอู่ทหารเรือจึงจัดกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์
เป็นกิจกรรมเพื่อรณรงค์ และกระตุ้นจิตสำนึก ในความรักชายหาดและทะเลให้มากยิ่งขึ้น รวมทั้งตระหนักถึงปัญหาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมใต้ท้องทะเล
ที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา